ครับคันนี้เป็น L47 นะครับ ลูกค้ามาเปลี่ยนหลังคาใหม่เนาะครับสร้างบิน ต้องใส่ลูกยางก่อนบ่ ฮะจังสิใส่ได้แม่นบ่ ก็คือการใส่ต้องเอาลูกยางตัวนี้มาใส่ก่อนเนาะ ต้องมือแข็งๆแน่นอนสร้างบินเนาะ ดันเขา มันจะยากแต่ใส่ตัวยางเนี่ย มียางอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดจุด มา เอาขึ้นมันตัวนี้ เดี๋ยว โอเค เอาไอ้ตรงหูมันนะครับ มา เอาน็อตตัวเก่ามันตัวนี้ ใส่บูทก่อนเนาะ ใส่บูทก่อน ใส่บูทเข้าไปแล้วก็เอาน็อตหมุนเข้าไปเลยเนาะ ก็คันให้ครบเจ็ดตัว 2,600 เลยเนาะ ราคาตัวนี้2,600มีค่าแรงบ่
บ่มี
เออ ตัวนี้ฟรีค่าแรง โอเคครับ สวยงาม